สวัสดีครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องเราก่อนรับชมคลิป และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเรานะครับ ขอบคุณครับไปละ
ซึ่งในชื่อภาษาไทยก็คือ mod จอมขมังเวทนั่นเอง จอมเวททุกท่านจะต้องใช้ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ จนถึง หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ในการร่ายเวทและสร้างเวทมนต์นั่นเอง โดยเล่นได้ในแพลตฟอร์ม Java เท่านั้นนะฮะ อ้าว งงสิ งงสิ เดี๋ยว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 ว่าแต่การเปิดตัวทำไมวันนี้มันแปลกๆวะ เออช่างมันเถอะ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะผม วันนี้ก็มาอยู่ผมนะกับพี่กอล์ฟเฟนเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็มานำเสนอ mod นี่แหละครับผม mod จอมขมังเวทนะ อ่า จะถามว่ามันคืออะไรเหรอ ก็ mod mod นักเวทไงนะ อ่า จอมเวทนะ อ่า ไม่ได้จอมขมังเวทที่แบบหมอผีนะ ไม่ใช่มือปราบสัมภเวสีนะ เฮ้ย ไม่ใช่ โอเคนะ เออ ไม่ใช่นะผม อันนั้นไม่ใช่แน่นอนนะ เพราะว่านี่คือ wizardry นั่นเอง หรือไม้คทาเวทมนต์สำหรับพวกที่อยากจะใช้เวทมนต์ใน Minecraft นั่นเอง เหมาะไว้สำหรับเล่น พี วี พี โดยเฉพาะนั่นแหละนะ ทำเซิร์ฟเวอร์ได้นะผม ซึ่งตัว mod นี้เป็นตัว mod ใหญ่นะผม นะ เอาง่ายๆคือตัว mod ใหญ่เลยนะ ซึ่งผู้ผลิตก็นะ หรือล้วนอยู่นะผมนะ ก็ mod นี้เป็น mod ใหญ่พอสมควรครับผม มีตัว add-on ได้ครับผมนะ อ่า ไม่ใช่ add-on Minecraft นะผม เป็น add-on ตัว mod ของตัวนี้ได้ครับผม เป็น mod เสริมนะ อ่า โอเคครับผมนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยนะสำหรับ mod นี้นะ อ่า mod นี้นะผมนะ ก็จะมีคาถาเวทมนต์เป็นอย่างหลักเลยครับผม ไม่งั้นมันจะเป็น wizardry ได้ไงครับผมนะ อ่า wizardry ก็คือคาถาเวทมนต์นะ คาถาผมเขียนผิดทุกตัวเลยเนี่ยนะ คำว่าคาถาเนี่ยผมเขียนผิดนะผม อ่าสำหรับคาถานะผมวิธีได้นะผม ก็ craft เอานะผม โดยวิธี craft ก็ตามนี้เลยครับผมนะ เอาหินเวทมนต์ครับผม stick แล้วก็ อ่าทองเล็กนะผมนะ ทองเล็กนะมา craft กันแล้วก็จะได้คาถาเวทมนต์นั่นเองนะ อ่า ได้คาถาเวทมนต์นะผม ซึ่ง อ่า พวกหินเวทนะผมจะหาจากไหนก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะผม คาถานะผมจะมีระดับของมันด้วยนะผม ซึ่งแต่ละระดับนะจะมีผลต่อการใช้งานเวทมนต์ อ้าว คืออะไรเหรอ ระดับก็ในเกมก็จะมีอยู่ สี่ ระดับนั่นเองนะผม ระดับธรรมดาผม ระดับ อ่า ขึ้นมานิดนึงนะผม ระดับปกตินะ อ่ะ อันนี้ระดับต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยครับผม อันนี้ระดับปกตินะผม ถ้าอัพนะ อ่า ระดับถัดไปก็คือ advance ครับผม ระดับถัดไปก็คือเทพเจ้า master เลยนั่นเองนะ มีสี่ระดับด้วยกันนะ ซึ่งแต่ละระดับนะผม อ่า อย่างที่บอกไปนะผม สามารถอัปเดตได้โดยจำเป็นต้องใช้หนังสือพวกนี้นะผม นี่ครับผม อ่า ต้องใช้หนังสือพวกนี้นะ โดยสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยนจากจอมเวทนะผม ซึ่งจอมเวทเราจะหาได้จาก อ่าค่ะไออะไรนะ หอคอยตามรูปนี้เลยนะผมนะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมก็จะพาไปนั่นแหละหอคอยมันอยู่ตรงนั้นเองนะ อ่า
Yes.
โอเคนะผม โดยการอัพนะผมจำเป็นต้องอัพทีละขั้นนะผมไม่สามารถอัพ พวบไปทีเดียวเลยครับผมจากระดับธรรมดานะผมไป master เนี่ยไม่ได้ครับผมต้องอัพทีละขั้นครับผมก็คือธรรมดาไปนี่ทำจากนี่ไปนี่จากนี่ไปนี่เท่านั้นนะผมอย่างเช่น advance ไป master นั่นเองนะไม่สามารถข้ามจากธรรมดาไป master ได้เลยนะ อ่านั่นสินะอ่าโอเคครับผม นะสำหรับ mod นี้นะผมก็จะมีชนิดเวทแต่ละชนิดจะเรียกว่าธาตุดีก็ว่าได้นะผมอย่างแรกเลยก็คือธาตุไฟครับผมอยู่ด้านบนนี้ครับผมธาตุไฟนะอย่างที่สองนะผมธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะ ธาตุน้ำแข็งไม่ต้องอะไรหรอกนะไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกนะอะไรแข็งนะไม่รู้นะคาถาคาถาแข็งครับผมเออนะอืมกูคิดอะไรอยู่เนี่ยเออนะโอเคครับผมนะอันถัดไปก็คือสายฟ้านะผมธาตุสายฟ้าสามารถควบคุมพายุและก็ อ่าต่างๆนานาได้ผมเกี่ยวกับสภาพอากาศนะอ่าอันถัดไปก็คือธาตุปีศาจนั่นเองครับผมหรือธาตุความมืดนะ อันถัดไปครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมเหมือนกับเป็นธาตุคลาสสิกนะผมประมาณว่านักแร่แปรธาตุประมาณนี้นะผมอ่าก็จะสามารถใช้พวกอ่า สั่งธนูนะผมสร้างอาวุธได้ครับผมทำโต๊ะคราฟได้ครับผมนะซึ่งอันนี้ก็มีความจำเป็นอยู่อย่างหนึ่งนะซึ่งที่ผม ใส่ชุดนะผมก็คือธาตุนี้นั่นเองธาตุของตัวนี้นั่นเองนะซึ่งในตัวนี้นะผมมันสามารถแปลได้อย่างหนึ่งก็คือหมอผีนั่นเองนะผมแต่ในที่นี้ผมว่าไม่ใช่นะ อ่าโอเคครับผมอันถัดไปก็คือธาตุดินนะผมนะซึ่งเกี่ยวกับประมาณธรรมชาติกับพวกสัตว์นะแล้วก็อันสุดท้าย ธาตุฮิวนั่นเองนะผมหรือธาตุแสงนั่นเองนะ ประมาณว่าธาตุแสงนี่ก็ประมาณว่าเป็นพวก heal นะผมเป็นพวกสาย support มากกว่าผมโจมตีไม่เก่งแต่ support นะอ่าสำหรับรายละเอียดของธาตุนะผมสามารถดูได้ในหนังสือนี้เลยนะซึ่งหนังสือนี้เราสามารถ craft ได้ตามนี้เลยครับผมใช้หินเวทมนต์แล้วก็ หนังสือนะก็จะได้ตัวนี้มานะผมอ่าโอเคครับผมถัดไปนะผมก็จะเป็นหินเวทนะผมที่ผมพูดถึงไปเมื่อตะกี้นี้เลยนะ ซึ่งหินเวทนะผมหาได้จากการลงแร่นะผมลงหาเหมืองนั่นเองนะผมลงเหมืองหาแร่นะผมหาแร่ตามใต้ภูเขาไฟนะใต้นี้ก็ได้ไปไหนก็ได้ครับผมที่มีถ้ำนะผมส่วนมากจะเจอนะ ในใต้ดินนะแล้วก็สามารถหาได้จากต้นไม้เวทครับผมหรือดอกไม้เวทนั่นเองนะนี่ครับดอกไม้เวทนะ ไม่อย่าเรียกเป็นต้นไม้เลยมันเล็กแค่นี้นะอ่า สามารถนำพลังมานาได้ครับผมตัวนี้สามารถนำมาเพิ่มพลังมานาให้กับคาถาได้ครับผมสมมุติว่าคาถาใกล้จะหมดครับผมมันจะมีประหลอดสีเขียวจนถึงสีแดงครับผมถ้ามันใกล้หมดก็คือ เราสามารถเอานี้ไปเติมได้ครับผมโดยใช้โต๊ะนู่นนั่นเองนะ อ่าโต๊ะโต๊ะลึกลับนะ <laughs> แปลตรงตัวเลยทีเดียวนะผมอ่าสามารถนำมาใส่ขวดได้ผมไอตัวนี้นะสามารถนำมาใส่ขวดได้นะซึ่งสามารถใช้การเติมได้โดยการ craft นั่นเองนะผมก็จะไม่จำเป็นต้องใช้นี่และจะสามารถ craft ได้โดยการ craft ตรงนี้ได้เลยนะ อ่าโอเคครับผมนะในส่วนถัดไปนะผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเกมนี้เลยก็คือหนังสือเวทมนต์นั่นเองนะผมซึ่งหาได้จากการ craft นะผมและการแลกเปลี่ยนจากจอมเวทนะผมแต่ผมแนะนำนะผมนะว่าแนะนำให้เป็นการแลกเปลี่ยนจากจอมเวทมากกว่าเพราะว่าจอมเวทส่วนมากหนังสือมันจะมีพวก อะไรนะเวทมนต์อยู่ครับผม แล้วก็สามารถหาได้จากกล่องนะผม นะอ่าถามว่ากล่องอะไรก็กล่องพวกที่มันเป็น ประมาณว่าเป็นพวกโบสถ์นะผม เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมอ่าเป็นเป็นจำพวกเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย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 นะครับผมจะเป็นจำพวกนี้ครับผม แล้วก็ นี่ครับผมสถานที่บูชาครับอ่าโอเคครับผมนะ ก็จะหาได้จากพวกนี้นั่นเองนะ อันถัดไปแล้วผมเราสามารถนำ หนังสือเวทนะผมมาทำเป็นกระดาษเวทได้ครับผมนะเอาง่ายๆก็คือกระดาษเวทนะผมต้องมีกระดาษเปล่าหนึ่งอันครับผมแล้วก็มาคราฟเป็นกระดาษเวทนั่นเองนะโดยสามารถทำให้ใช้ได้เวทมนต์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้คาถานะผมแต่ข้อจำกัดของมันก็คือหนึ่งครั้งต่อ ตัวอันเดียวเท่านั้นนะผมต่อคัมภีร์นะผมอ่ะต่อกระดาษนะผมคัมภีร์นี่คือเล่มนี้นะอ่าต่อกระดาษนั่นเองนะผมซึ่งสามารถใช้ได้ครั้งเดียวต่อกระดาษนะ อ่าอันถัดไปนะผมนะก็สำหรับตัวเวทนะผมมีโคตรเยอะจริงๆนะผมผมบอกคำเดียวนะอ่านี่ครับ มีมากกว่าร้อยครับผมนะแล้วก็คัมภีร์ก็ต้องมีมากกว่าร้อยเหมือนกันนะไอ้พวกกระดาษเนี่ยผมขอติดปากเป็นคัมภีร์เฉยนะซึ่งกระดาษนี้สามารถหาได้จากการคราฟนั่นเองนะซึ่งกระดาษเราต้องหากระดาษเปล่านะผมนะอันนี้ผมกระดาษเปล่านะ ซึ่งเราจะคราฟโดยกระดาษแล้วก็เส้นใยนั่นเองนะ อ่าพอได้เสร็จนะผมนะก็เอาไปคราฟกับโต๊ะนี้เลยครับผมซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดก็จะมาถัดไปนั่นเองนะผมโดยจะต้องมีหินเวทครับผมหนังสือเวทแล้วก็กระดาษนั่นเองนะผมนะอ่า สำหรับในส่วนถัดไปนะผมก็คือโต๊ะแห่งความลึกลับนั่นเองซึ่งโต๊ะแห่งความลึกลับทำไมผมถึงแปลเป็นอย่างนี้นะผมเพราะว่าคำว่าอาเคนสามารถแปลว่าพิศวงลึกลับความลับก็ได้นะผมนะผมก็เลยแปลออกมาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะผมอาจจะแปลแบบผิดถูกถูกนะผมนะอ่าโอเคผมนะสำหรับโต๊ะนี้นะผมเราสามารถหาได้จากที่ไหนเราสามารถหาได้จากการคราฟนั่นเองนะผมวิธีการคราฟก็ง่ายๆครับผมนะคุณต้องหาอุปกรณ์ตามนี้นี่คือหินเวทมนต์นะอ่าผมลืมบอกไปนะผมว่าหินเวทมนต์จะมีธาตุของมันด้วยนะผมซึ่งสามารถหาได้จากพวก อ่านี่ครับผมสามารถได้หาได้จากพวก runestone นะผม นะแล้วก็พวกกล่องต่างๆนะผมที่อยู่ใน ไออะไรนะศาลบูชานะผมนะอ่าโอเคนะผมแล้วก็หาได้จากหอคอยเวทมนต์นะซึ่งในหอคอยเวทมนต์ก็จะมีจอมเวทอยู่นั่นเองนะ <laughs> อีกแล้วนะผมเดี๋ยวผมพาไปตรงนู้นละกันนะเวลเวลากดทำไมนี่มันเขย่าด้วยนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยนะโอเคครับผมนะสำหรับโต๊ะนี้นะผมสามารถใช้ในการทำอัปเกรดอุปกรณ์ได้นะผมสามารถใส่หนังสือเวทคาถาลงไปในคาถาได้นะผมนะอ่าสามารถเพิ่มพลังมานาได้แล้วก็สามารถยัดยัดกระดาษเข้าไปในนี้ได้ด้วยนะผมยัดกระไอยัดกระดาษเวทนะผมกระดาษเปล่านะมาใส่เป็นกระดาษเวทได้นั่นเองนะ อ่าสำหรับวิธีทำง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะอ่าเพียงแค่คุณวางคาถาไว้ตรงนี้นะผมเสร็จแล้วก็วิธีการอัพนะผมก็จะง่ายๆเลยครับผมนะอ้าวแล้วหนังสือผมไปไหนเนี่ยเดี๋ยวผมทำเอาหนังสือก่อนแล้วกันนะวิธีการอัพนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับผมอ่าโอเคอยู่นี่เนาะ อ่าสำหรับวิธีการอัพนะผมก็ง่ายๆเลยครับผมนะเพียงแค่เอาหนังสือนะผมไปวางไว้ตรงนี้นะผม นะเพียงแค่นี้ก็สามารถอัพได้แล้วนะผมอ่าอย่างที่ผมเคยบอกไปนะผมคุณไม่สามารถอัพข้ามขั้นได้นั่นเองนะซึ่งถ้าคุณอัพข้ามขั้นจะเกิดอะไรขึ้นกันเหรอก็กดเข้าไป ก็จะไม่ติดนั่นเองครับผมนี่ไงก็จะไม่เป็น master ทั้งทั้งที่อันนี้เป็นอัพ master นั่นเอง นะเอาง่ายๆครับผมเราต้องอัพทีละขั้นนะอ่าขั้นแรกครับผม ขั้นที่สองครับผมแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับผมขั้นที่สามครับผมเราต้องอัพไปทีละขั้นนะผม นะไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะวิธีการสร้างเวทขึ้นมานะผมนะในนี้จะเป็น blank ใช่ไหมจะเป็นแบบ ไม่มีเวทใช่ไหมถ้าเราสร้างเวทขึ้นมานะผมก็คือใส่เวทเข้าไปนะผมนะอ่าวิธีใส่ง่ายๆตามนี้เลยผมนี่ไงครับพอกดตกลงเวทมาแล้วนะ วิธีการใช้เวทนะผมก็นี่เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น Magic Missile นะผมนะก็ ยิงพลังเวทออกมานะแล้วก็อันถัดไปนะผมก็จะเป็น fireball นะเนี่ย fireball ครับผมนะอย่าไปใช้ในป่าแล้วกันนะโคตรรุนแรงเลยนะ โอเคครับผมนะสำหรับเวทก็มีเพียงแค่นี้นะผมคาถาสามารถใส่ได้นะผมแล้วก็เมื่อหากคาถาเห็นเหลือน้อยอย่างนี้นะผมสามารถอันนี้คือ mana นะผมไม่ใช่จำนวนการแตกนะคือ mana ผมที่อยู่ตรงนี้เราเหลือแค่เจ็ดร้อยนะผมซึ่ง แต่ละการใช้ของเวทนะผมจะมีค่าคอร์สเขียนอยู่ตรงนี้นะผมนี่ครับนี่จะมีค่าคอร์สเขียนอยู่ตรงนี้นะ อ่าโอเคนะผมสำหรับหนังสือเวทผมลืมบอกไปนะผมถ้าใครอยู่ใน Survival Mode นะก็จะไม่สามารถอ่านได้นั่นเองนะจะเป็นตัวหนังสือบลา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 มาบลาบลาบลาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะอ่าสมมุติว่าผมเอานี้ไปนะ เป็น game mode ศูนย์นะ ก็จะเห็นเป็น blank แบบนี้นะผม แบบนี้นะผม นะซึ่งเอาง่ายๆนะผมสามารถ สามารถทำการนั่นได้นะผมนะโดยการใช้อันนี้นั่นเองนะ Scroll of Identification นะผมนะก็จะสามารถใช้นี่ในการอ่านได้นั่นเองนะผมกดคลิกขวานะผมนี่ครับแล้วก็จะสามารถอ่าน Forest ได้แล้วผมนะอ่า โอเคครับผมนะก็ ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีจริงๆนะ โอเคครับผมมาต่อในส่วนนี้นะผมในส่วนนี้นะผมนะวิธีการ เพิ่มตัวนี้ก็ง่ายๆครับผมพลังมานานะอ่ะ กดใส่นี้ไปเลยครับผมแล้วก็กดตกลงครับผมอ่าก็เตะกลับมาเต็มอีกแล้วนะผม นะเวทก็โอเคครับผมเต็มเรียบร้อยแล้วแล้ววิธีทำกระดาษล่ะทำกระดาษนี้ครับผมนะเอากระดาษมาวางไว้ตรงนี้ครับผมเอาหนังสือวางไว้ข้างบนนี้เสร็จแล้วเอามานาไว้ตรงนี้แล้วก็กดตกลงครับผม ก็จะเป็น กระดาษเวทมนต์แล้วนะผมนะพอจะใช้ก็เป็น Magic Missile ครับผม นี่ครับถ้าใน Survival Mode สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับผมนะอ่า และ Survival Mode จะเสียพลังมานาด้วยนะผมนะก็ดังนั้นต้องใช้อย่างระมัดระวังนะอย่าสะเพร่าใช้นะผมอ่าสำหรับของก็มีเพียงแค่นี้นะผมนะอ่าอันนี้ลืมบอกไปเราสามารถอัปเกรดชุดได้ด้วยครับผมนี่ครับ อัปเกรดชุดนะผมนะ แล้วก็เมื่อหากชุดใกล้แตกนะผม ให้ใส่พลังมานาเข้าไปนะผม มานาชุดมีอยู่แค่นี้นะ อ่า ซึ่งชุดจะป้องกันเวทมนต์ได้นั่นเองนะ ทำให้ได้รับความเสียหายจากเวทมนต์น้อยลงนั่นเองนะ อ่า มาในส่วนถัดไปเลยนะผม ในส่วนถัดไปก็คือชุดนักเวทนะผม ได้จากการ craft อีกเช่นเคยนะผม นะ จากอ่าผ้าเวทมนต์นะผม ซึ่งผ้าเวทมนต์นะผมก็ได้จากการ craft อีกเช่นเคยนะผม โดยการเอาหินเวทมนต์ แล้วก็อ่าใยแมงมุมมาทำอย่างนี้ก็จะได้มาสองอันครับผม แล้ววิธีการ craft ชุดล่ะ ชุดก็ craft เหมือนกับไอ้นั่นเลยครับผม craft เหมือนกับ Minecraft ปกติเลยครับ นี่ครับ craft แบบนี้เลยนะผม นะ เสื้อก็ craft ตาม Minecraft ปกติครับผม อ่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยนะผม นะสำหรับชุดนะผม เหมือนกับคาถาเหมือนกันนะ ก็จะมีแบบแต่ละแบบของเวทมนต์นะผม แบบเฉพาะของธาตุนะผม ซึ่งสามารถให้หาได้จากกล่องเช่นเคยนะ กล่องอะไรกันเหรอ ก็กล่องที่ spawn ตามจุดต่างๆนะผม เป็นพวกแท่นทำพิธีบ้างนะผมนะ อ่า ผมให้ดูนะผมนี่ครับ ก็จะตามนี้เลยครับผมนะ ในส่วนถัดไปนะผมนะ ก็จะเป็นส่วนที่นอกเหนือจาก mod นี้นั่นเอง ก็คือตัวพวกแหวนพวกจี้เครื่องรางต่างๆนะผมที่อยู่ในนี้นั่นเองนะผมนะ ซึ่งถ้าเราดาวน์โหลดแต่ mod นี้ mod เดียวมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะผม ดังนั้นเราจะต้องดาวน์โหลด mod เบลเบิลนั่นเองนะผมนะ ซึ่ง mod ตัวนี้นะผมนะ จะเป็นตัวเพิ่มอ่าพวกจี้เครื่องรางนะผมเข้าไปได้นะผมนี่ครับนี่นะท่านผู้ชมต้องกด I นะผมนะ อ่า หรือไม่ก็ถ้าใน Survival Mode นะผมนะ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้ครับผมก็จะเปลี่ยนแล้วนะนี่ นี่ครับผมนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดของมันแล้วนั่นเองนะ อ่า โอเคครับผมนะ ซึ่งตัวจี้เครื่องรางนี้ก็หาได้จากที่เดิมนะ ที่ผมเคยว่าไปนั่นเองนะ ซึ่งตัวจี้เครื่องรางนะผมก็จะมีเอฟเฟกต์เฉพาะของมันนั่นเองนะผมที่ผมใส่ไปนะผมก็จะเป็นตัวธาตุของตัวนี้นั่นเองนะผมนะ อ่า ผมใส่ตัวนี้ไปด้วยครับผมตัวนี้โกงสุดๆเลยครับผมตัวนี้นะไอ้ mod นี้ผมจะมีเวทหยุดเวลาด้วยครับผมนะ จะมีเวททำให้เวลาช้าลงนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าใส่นี้เข้าไปหยุดเวลาแน่นอนนะผมเป็นการหยุดเวลานั่นเองนะผมคุณจะสามารถใช้พลังของ ดี โอ ได้เลยนั่นเองนะผมก็คือพลังหยุดเวลานั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าของทุกอย่างก็จะไม่เคลื่อนที่นะผมตัวม็อบก็จะไม่เคลื่อนที่ด้วยนั่นเองนะ เออ บอกไปเลยครับผมว่าสุดยอดครับผมนะสำหรับ mod นี้นั่นเองนะเนี่ยผมก็จะมีไอเทมต่างๆนานาครับผมนะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถใส่เข้าไปได้นั่นเองนะ อ่า นะผม แล้วก็สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะผมที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะผมอย่างตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการอัพคาถานั่นเองนะผมอย่างเช่นอันนี้จะเป็นการเพิ่มสล็อตคาถาจากห้าเป็นหกนั่นเองนะ ซึ่งสามารถใช้ได้ครั้งเดียวนะผมนะ อัพได้แค่ครั้งเดียวนะ ไม่สามารถอัพได้เป็นพันครั้งนะผมนะ เออ นะ อันนี้นะก็สามารถใช้ในการอัพเสื้อผ้าได้นั่นเองนะผม โดยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าของคุณเป็น Legendary นั่นเองนะผม ก็คือเพิ่มตัวป้องกันขึ้นมานั่นเองนะ อ๋อสำหรับรายละเอียด mod ยิบยิบน้อยๆนะผมก็มีเพียงแค่นี้นะผมท่านผู้ชมสามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะผมโดยวิธีครับผมก็บอกไปแล้วนะผมตามนี้เลยนะ อ่าโอเคครับผมนะสำหรับ mod ตัวแค่นี้นะผมก็มีเพียงแค่นี้ สำหรับหอคอยนะผมที่ผมจะพาไปดูก็คือตรงนี้นั่นเองนะนี่ครับผมว้าวหอคอยใหญ่มากเลยครับผม นะพอขึ้นไปเสร็จนะผมเราก็จะเจอกับจอมเวทนั่นเองนะซึ่ง ฮัลโหลสวัสดีจอมเวทนะซึ่งเราสามารถ ขอแลกเปลี่ยนของได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับผมที่ผมบอกอันนี้คือตัวที่ใช้อ่านนะผมอ่าอันถัดไปนะผมนะก็คือตัวนี้นะผมก็จะเป็นเวทพวกหลักๆเลยนั่นเองนะซึ่งไม่ได้เป็นแค่เวทกระจอกอันนี้ก็จะเป็นหนังสือตัวอัพนั่นเองนะซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนได้จากเขานั่นเองนะผมบอกคำเดียวว้าวเลยทีเดียวนะอ่า โอเคครับผมไอ้ที่โต๊ะนี้ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะผมนะอ่าเราจะมาดูชีวิตประจำวันของเขากันนะโดยการเร่งเวลา ว่าแต่มันไม่ไปไหนเลยเหรอ ฮัลโหล ไม่คิดจะเดินไปไหนบ้างเหรอ โอเคครับผมลงมาอย่างเร็วครับผม มัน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 ไม่คิดจะไปไหนครับผมโอเคช่างมันเถอะครับก็โอเคครับผมสำหรับ mod นี้ รายละเอียดก็มีเพียงแค่นี้นะผมก็ยังจะมีรายละเอียดอีกนิดนึงนะผมที่ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปตามหาเอาเองนะผม เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ยถ้าถูกใจก็ขอกระทืบปุ่มไลค์กระทืบปุ่ม subscribe พังจนกุดรอบสองไม่ได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากับท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าล่ะซาวารุโดะ